ข้างบ้านเขามีคอนเสิร์ต เขาว่ามีเบิร์ดกับพรศักดิ์ปะทะกัน บ้านเราไม่มีเงินไปดู ได้แต่เงียบหู นึกเสียว่าอยู่ในนั้น
ฟังไปเกิดน้อยใจขึ้นมา จึงเปิดคอนเสิร์ตกลางรัชดา ใช้แชร์แวร์
ชื่อว่า
คอนเสิร์ตคนจน ช่วงเวลาของการเข้าห้องน้ำมาถึงแล้ว
รอบสุดท้ายแล้วส่งเสียงหน่อยมา สวัสดีทุกคนนะครับพวกเรากระบอกผมแบนมาแล้ว
เสียงอย่าหยุดเสียงอย่าหยุดขอเสียงหน่อย โอ้ เยโอ้เยโอ้เย โอ้เยโอ้เยโอ้เย โอ้เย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  ต้นข้าวมาเป็นคนดูมีปูมาสังเกตการณ์
ลำโพงก็คือต้นตาลลำโพงก็คือต้นตาลเสียงหวานเหลือเกิน หน้าก็คือเวที เวทีก็คือคันนาการกล้วยมาเป็นกีตาร์
การกล้วยมาเป็นกีตาร์เอาไว้พื้นมาเป็นไมโครโฟน โอ้ เราพบกันแล้วเย่โอ้เย่โอ้เย่ โอ้เย่โอ้เย่โอ้เย่ โอ้เย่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  บางคนก็เป็นหางเครื่องหางเครื่องทยอยกันมา
บางคนก็เคาะกะลาบางคนก็เคาะกะลามีดอกชบาในพวงมาลัย
สมชายเป็นคนตีกลอง
สมปองเป็นน้องสมชายนักร้องก็มีมากมาย
โฆษกก็มีมากมายสบายสบายสนุกจริงๆจับตาดูลีลาการเต้นให้ดี โอ้
เสียงมา ช่วยเราหน่อย
โอ้ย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  โอ้ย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 
เอาเรเข้ามา ในงานมีเพลง ร้องกันเองมาเลมาไล่เสียสตางค์เอาเสือมาปูมาดูมาฟังตาลันตาตาลันตาตาลันตา
ร้องร้อง
ขอฟังเสียงตอนนี้หน่อย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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 
Yes
ยอด
สุด ในที่สุด
สี่
รอบสุดท้ายในที่สุดรอบสุดท้ายก็ท่าถูกสักที
จริง เชื่อไหมฮะ ยินดีกับทุกคนด้วยฮะ พวกคุณได้ดูโชว์ที่เป๊ะที่สุดเลยฮะ
ครับผม
นะ
สามรอบที่ผ่านมาเชื่อไหมครับถ้าจบนะเอามือขึ้นลงกันบ้างคนละทีสองที
ทุกวันนี้ครูสอนเต้นไม่คุยกับพวกเราแล้วนะฮะ
ใช่ครับ
นี่รอบก่อนหน้านี้เดินไปถามครูบอสเราเต้นเป็นไงบ้างครูบอสพูดสั้นๆเรื่องของมึง
อืมคือต้องบอกว่าทุกครั้งที่จบในโชว์แต่ละรอบเนี่ยเขาจะมีการประชุมกันว่าเอ้ยโชว์ไหนต้องแก้อะไรบ้าง
อ่า
โชว์พวกเราไม่เคยถูกพูดถึงนะฮะเพราะว่า
แล้วแต่มึง เขาพูดอย่างนี้เขาพูดอย่างนี้เขาพูดอย่างนี้ผม
เออ
แล้วแต่มึงเลย
เป็นโชว์ที่ไม่เคยถูกพวกเขาคาดหวังอยู่แล้ว
ใช่
ใช่
ครับผมแนะนำตัวหน่อยไหมเข้าฟอร์มเข้าฟอร์ม
ได้ครับ
สวัสดีครับพวกเราบอยแบนด์กระโหลกโปงครับ
ครั บ
เป็นช่วงเวลาที่ต้องบอกว่าเป็นโชว์ที่ คุ้มค่าบัตรที่สุดแล้ว
คุ้มค่าบัตรที่สุดแล้ว
คือถ้าคุณดูโชว์นี้ปุ๊บเนี่ยคุณสามารถเดินกลับบ้านได้เลย
ใช่ทุกคนสามารถเก็บของแล้วครับ
โทษนะ ขนาดไม่ได้พูดยังอายเลยอะ แค่ฟังยังเขินเลยอะ
แต่แต่ผมได้ยินว่าพอโอ้เยรอบหลังๆเหมือนมีคนแบบโอ้ยโอ้ยเหมือนมีคนหอบนะฮะ
เออใช่
คนดูหรือเปล่า
เฮ้ย ออกไปขนาดนั้นปุ๊บพับปุ๊บพับ
ผมบอกเลยผมเห็นพี่เกลือรอบนี้มานะดูชิลมากนะฮะ
นะ
ครับ
ครับ
ปู่ชิลมาก
ชื่อแบบไม่เอาอะไรแล้ว
ไม่เอาอะไรแล้ว
ไม่เอาอะไรแล้ว
แต่ยังไงก็ คือไม่คาดหวังอ่ะไม่คาดหวังก็จะไม่ผิดหวัง
ก็จะไม่ผิดหวัง
นะแต่จากกระแสตอบรับจากคอนเสิร์ตที่แล้วพวกเรารวมตัวกันในฐานะบอยแบนด์กะโหลกโปง
อ่า ถูกต้องครับ
กระแสตอบรับดีมากฮะคุณผู้ชมนี่รีบบอกทีมงานนะว่าถ้ามีครั้งหน้าเนี่ยขอบอยแบนด์กะโหลกโปงเนี่ยทำโชว์ยาวขึ้น
ครับ เพราะอะไรครับมันดีขนาดนั้นเลยฮะ
เขาไม่อยากรีบตอนเดินเข้าห้องน้ำ
ตอนกลับมาจะได้
ครั้งที่แล้วโชว์สั้นเขาต้องสาวกว่าจะ
เออ
เออบางคน รถเข็นมาด้วยไง
เอ เขาบอกขอยาวๆหน่อยคราวนี้เดินสบายเลยเออเย่ไปแล้วเออเย่
ให้เวลาเขาหน่อยให้เวลาเขาหน่อยเฮ้ยแต่ว่ารอบนี้แปลกนะคือคน
คือ ครับผม ครับ
คนดูลุกไปน้อยมาก
ลุกน้อยมาก
หรือว่าคุณปฏิบัติเสร็จกิจเรียบร้อยแล้ว
บางคนเนี่ยยกโทรศัพท์ขึ้นมาเลยนะฮะแต่ไม่ได้ถ่ายรูปนะฮะ
ครับ
ฮะ
เล่นมือถืออยู่ฮะ
เขากำลัง
โอ้ยยังดียังดีรอบนี้ได้มือถือ
อ่าอ่า อ่า
รอบที่แล้วรอบกลางคืนโอ้ยยังครับเฮ้ย
ครับ ลูกคุณหลับเลยนี่
แม่ แม่ง่วง
ลูกคุณหลับเลย
เออแม่บอกดึกง่วงสองทุ่มแม่จะนอนแล้วอ่ะเราโอ้ยอยู่แม่โอ้ย
เออแต่ผมดีใจมากที่คุณได้ใส่เสื้อผ้าสีชมพูสักที
ครับ
เพราะว่าปกติในรายการคุณจะเห็นนะฮะผมเนี่ยสีชมพูกูตลอดเลยนะฮะ
อ่า
ได้เปลี่ยนบ้างเปลี่ยนมาเป็นคุณบ้างนะฮะ
ครับตอนนี้กรรมก็ตกมาอยู่ที่ผมนะฮะ
ครับ
ครับผม
พอแต่งชุดนี้เดินด้านหลังนี่ทีมงานไหว้กันปลกปลกคิดว่าคุณชูชัยมาเยี่ยมคอนเสิร์ต จะมาขอซื้อเพชรจากกูซะแล้ว
จะมาขอซื้อเพชรเออ
เออนะ
เออเออ
วันนี้เรียกว่าโอ้เต็มที่
เต็มที่ครับ
เต็มที่เต็มที่แล้
นะ
รอบสุดท้าย
วดีที่สุดแล้ว
เอาเอาตรงๆนะฮะสักคอนเสิร์ตสักห้าชั่วโมงไหวไหมฮะ ไม่กลัวแผลกดทับกันเหรอฮะ เออไหวนะไหวนะ
เขาไม่เป็นแผลกดทับหรอกเพราะช่วงที่เราโชว์อ่ะเขาจะได้ลุกออกไปเข้าห้องน้ำได้ยืดเส้นไง
อ๋อดีเลยไม่สาย
เออ
อ้าว
เอาเดี๋ยว
ครับอัปเดตชีวิต
อัปเดตกันหน่อยดีกว่า รายการเราจบซีซั่นไปแล้วอัปเดตชีวิตกันบ้างทำอะไรกันมาบ้างฮะเอาคริสทำอะไรฮะ
ครับผม อ่าช่วงนี้ก็มีเดินทางไปเจอแฟนๆที่ต่างประเทศบ้างครับมีแฟนมีตบ้างมีคอนเสิร์ตบ้างครับ
อ๋อมีเมียหลายประเทศเหรอฮะถึงต้องเดินทางไปเจอแฟนต่างประเทศ
ครับผม อะไรนะครับ
ไม่ใช่แฟนคลับแฟนคลับ
อ๋อแฟนคลับ
แฟนคลับ
เขามีแฟนมีต
แฟนคลับ
อ๋อนึกว่าแฟนเก็บเหมือนกันนภัสมีอะไรอย่างงี้ไม่ใช่
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เรื่องนี้ต้องขยี้
วันนี้นี่พ่อแม่ผมมานะวันนี้คุณต้องเอาใบสีไปขอขมาพ่อแม่ผมนะ
จริงเหรอ โอ้ยพ่อบอกพูดเยอะๆลูกพ่ออยากขยี้
เอออยากรู้เรื่องราวบ้าง
คุณชอบกล่าวหาผมยิ่งในรายการนะครับโหยิ่งแบบว่า
นะ
ใส่สีป้ายสีผมดูเป็นคนแบบเจ้าชู้กระล่อนปิ้นป้อนตลอด
อ่ะ
เรื่องจริงเนี่ยมัน
จริงเนี่ยนี่เนี่ย นี่นี่จะไม่ต้องพูดเลยแฟนคลับพูดให้หมดเลยจริง
นี่ไง
เออ
หรือเปล่าครับจริงไหมฮะ
นี่
ชัดเจน
เฮ้ย
ภาพดูแบดบอย
พี่เจียวพูดไม่จริงถูกต้อง
ทำไมฮะของจริงมันเยอะกว่านั้นอีกเหรอครับ
อ่า
ของจริงไม่มี
ผมเป็น
ของจริงไม่มี
อย่าเรียกไม่มีเรียกว่าเคยมีดีกว่าครับ
ใช่ เป็นแค่สีสันในรายการครับ
อ่
เออ
เขาเรียกว่าผมเล่นมาแล้วผมเล่นเนี่ยเล่นขึ้นไงเวลาแบบเขาแกล้งมาแล้วผมหน้าออกเงี้ย
า ผมไม่น่าเชื่อ
เออ
คุณแสดงได้สมบทบาทมากเกินไป ไม่น่าเชื่อเลย
คุณเป็นน้องผม
ครับผมแต่แต่เล่น
คุณต้องช่วยผม
อาคิดคิดก็ไป
ครับผม
ครับผม
เยี่ยมแฟนๆที่ต่างประเทศ
คุณเกลือบ้างล่ะฮะคุณเกลือบ้างล่ะ
ผมก็ประจำอยู่ช่องวันสามสิบเอ็ดนะฮะ
นี
เหรอเห็นไปโผล่เวิร์กพอยต์อยู่วันสองวันนะยังไงอ่ะ
่
ไม่ต้องพูด
ลองเข้ากำแพงหลายเทปอยู่นะ
อืม นี่นายเดินมาตบไหล่บอกหลังๆเยอะไปแล้วนะ
ก็เป็นพิธีกรแบบแทบจะทุกรายการของช่องวันแหละ
นะ อ่าอ่าเอาละฮะกิติกิติช่องวันกุลนะครับ
ใช่ ครับพี่กันล่ะครับ
โอ้ตอนนี้กำลัง on air เลยครับ
เออ
ทุยทุยได้ดูกันหรือเปล่า
อืม
โอ้ผมบอกเลยติดตามดูทุก
ครับ
อี พี ชอบมาก
ขอบคุณมากครับมนต์รักแม่กลอง
อืม
ทองประกายแสดนะ
ชอบมากโอ้โหพี่ใบเฟิร์นนะพี่เต๋า
ใบเฟิร์นเล่นดี ใครชอบบ้างฮะขอเสียงนะฮะขอเสียงนะฮะ ใบเฟิร์นเล่นดี
ไม่ใช่สิของเขาของเขา
ใบเฟิร์นเล่นดี
ลงมาเวลาอีกนิดหนึ่งลงมาทุ่มหนึ่งทุ่มหนึ่ง
ถอยมาหน่อย
ทุ่มหนึ่งเหรอดวลเพลงชิงทุนพี่แฝง
อ่าเรตติ้งดีโอ้ที่สุดของช่องวันเลย
เรตติ้งดีรายการเรตติ้งอันดับสูงของช่อง
นี่อยู่ช่องวันจริงไหมเนี่ย
อืม
ไม่รู้ผังเวลาเขาเลย
อืม
ดูดู
เออ
มนต์รักแม่กลอง
ถูกต้องครับผม รับบทเป็น
อ๋อดีฮะดี
ทุยนะครับพระเอกของเรื่อง
ใครใครชอบบ้างขอเสียงแฟนคลับมนต์รักแม่กลองเลยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับฝากติดตาม
คือ
คือ
ด้วย
คือเขาครับ
แต่ที่ที่อยากถามจริงๆถามจริงเลยนะ
อืม
ครับ
คือช่วงแบบเราไม่ได้เจอกันคิดถึงพวกเราบ้างไหม
อืม
คิดถึงมากครับ โดยเฉพาะช่วงที่พักซีซั่นไปเนี่ยคิดถึงพวกคุณมากแล้วก็คิดถึงแฟนๆรายการ
อ่า
Golden Song มาก
คิดถึงพวกผม
ใช่
คิดถึงพวกผม
ใช่ดิ
เราไม่ได้เจอกันนานมากครับคุณผู้ชมครับ
ฮะ
ตอนที่เรามาซ้อมเนี่ยเราคิดว่าเออพี่ชายจะเดินมาทักทายเออคิดถึงน้องคิดถึงนุ่งอะไรอย่างนี้นะฮะพอเจอหน้ากันปุ๊บกระซิบก่อนเลย
อ่า นะ
เฮ้ยมือเชลโล่น่ารักมากเว้ยแจ่ม แจ่ม แจ่มเลย
เนี่ย
เอาอีกแล้ว
พูดพูดจริงคุณผู้ชมทักทุกรอบนะหลังๆนี่น้องแต่งหน้าจับ
รู้ว่าเดี๋ยวโดนทัก
น้องรู้ว่าเดี๋ยวไฟจับ
รู้ว่าเดี๋ยวจะโดนทัก
ทำไมคุณชอบทำให้ผมดูไม่ดีครับ
ไม่เอางี้เอางี้อันนี้รอบสุดท้ายแล้วเอาเคลียร์เลยถามเลยมีแฟนยังจ๊ะ แฟนยังจ๊ะ
เฮ้ยคุณอย่าไปทำอย่างนั้น
ยังไม่มีกัน
ยังไม่มีเออ
เออพอดีต้อง
แล้วแล้วจริง
เอ้ยต้องขอโทษด้วยนะครับที่บางทีคริสเขาไปพูดถึงน้องให้ดู
ไป
อย่าใกล้นะสิอย่าใกล้นะสิเอออย่าใกล้นะสิ
ไม่ดีนะ
ไม่ไม่แต่ว่าอย่าเลยเพราะว่าไทยนายมันต้องลูกครึ่ง
อืม
เห็นไหม
อ่า
ผมอยู่ผมดีๆผมอยู่เงียบๆไปดีก็ดึงผมไปเกี่ยวข้องกับเรื่องเก่าๆอะไรก็ไม่รู้
ซึ่งซึ่งตอนแรกเนี่ยในรอบที่มันผ่านมาเราแซวมุกนี้ทุกรอบเลยนะฮะแล้วผมด้วยความเป็นน้องไงผมก็เดินไปถามพี่ถ้าผมเล่นอะไรแรงไปผมขอโทษนะถ้าเกิดพี่ไม่
ครับ
อ่า
ยอมหันกลับมาเลยเฮ้ยกูชอบเอาเลย เออชอบเออเล่นอีกเล่นอีกเว้ยเออ
ก็อะไรที่ทำให้ทุกคนแบบหัวเราะชอบใจได้เยาะเย้ยผมได้
อ่า สีสัน
กลับกลับไปที่ละครคุณก่อน
ครับผม
อ่า
หมดแล้วก็ร้องเพลงเพราะนะ
โอ้ยขอบคุณมากครับ
ร้องเพลงดี
ก็ได้มีโอกาสร้องเพลงแนวแบบลูกทุ่งภาคกลาง
ครับ
ซึ่งต้องบอกว่าลูกทุ่งเนี่ยเป็นเป็นจุดเริ่มต้นของผมตั้งแต่ก่อนจะมาร้องลูกกรุงด้วยนะครับตั้งแต่
อ่า
อืม
เจ็ดขวบเนี่ยผมเริ่มร้องลูกทุ่งมาเลย
ครับ
ครับผมแล้วก็เรื่องนี้พอเป็นมนต์รักแม่กลองเนี่ยก็ได้มีโอกาสร้องเพลงลูกทุ่งก็รู้สึกแบบดีใจมากครับ
อืม ก็ได้นักร้องลูกกรุงมาเยอะแล้วลูกทุ่งมีบ้างยังอะฮะ ได้ร่วมงานกับนักร้องที่มีคุณภาพ
ไอ้ไอ้เนี่ยแล้วเวลาขยี้อ่ะ
เนี่ยตอนแรกผมอะ
มันมีเชื้อความจริงอยู่ด้วยทุกคนอึ้งหมดเลย
ผมเริ่ม ไม่อะไรหรอกนะคือแบบรู้ว่าเป็นมุกในการแซว
เออ
หลังๆผมเริ่มคิดจริงแล้วเริ่มโกรธเริ่มโกรธจริงแล้ว
ไม่แล้วคือผมงงมากทุกครั้งนะพี่ชายผมเป็นนักร้องนะครับเวลาร้องเพลงเนี่ยผมไม่เคยหลงคีย์เลย
อ่า
แต่ทำไมเวลาการแสดงเวลาคุณไปไปเล่นละครเนี่ยคุณหลงจังเลย
<laughs> หลงขี้อ่ะหลงขี้
หลงหลงไหมไม่เล่นด้วยแล้วเหรอ
ไม่เล่นแล้วผมเล่นกับมึงแล้ว
ไม่เล่นแล้วเหรอ
เล่นเยอะไปอ่ะ
ไม่คือน้องมันใจเอาจริงอ่ะน้องมันก็อยากถามแหละ
อ่า
เออ
ว่าเรื่องที่แล้วก็ได้มาคนหนึ่งเรื่องนี้จะได้อีกคนหรือเปล่า เออ
เออ
คือคนดูก็อยากรู้อยากรู้ไหมฮะ
อืม
เห็นไหมคนดูก็อยากรู้
โอ้ยไอ้แสบไอ้เฮ้ย เข้าข้อกันจริงๆเลยสองคนเนี้ย
เออ
ไม่นั่งยืนตรงกลางให้เขาลุมกระทืบเลย
เออเออ
พูดถึงงานดีกว่าพูดถึงงานดีกว่า
เออพูดถึงผลงานกว่าเพลงเพลง
อ่ะ มนต์รักแม่กลองก็แน่นอนแหละเป็นละครเพลงมีเพลงเพราะๆเยอะเลยเดี๋ยวว่าเพลงแนวลูกทุ่งไม่ได้ฟังลูกทุ่งภาคกลางมาเยอะแล้วนะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ครับ
มีโอกาสไหมที่คุณจะมาร้องเพลงนี้บนเวทีของเรามีไหมฮะ
โอ้ยผมเกรงใจแฟนๆครับพอดี คอนเสิร์ตนี้เป็นคอนเสิร์ตแนวลูกกรุงนะครับแต่ว่าในเรื่องเป็นลูกทุ่งภาคกลางไม่รู้ว่าจะมีคนอยากฟังหรือเปล่า
เออ
อยากฟังไหมครับ
เกรง ไม่แต่แต่ที่เกรงใจเหรอมันเกรงใจใช่ไหม
ขอบคุณมากครับ
เกรงใจใช่ไหม
ทำไมอ่ะเออ
เออถ้าเกรงใจก็ไม่ต้องร้องไงก็เปลี่ยนเพลงไปสิ
ให้ฟังเสียงคนเขาตบมือไหม
เนี่ย
เออ
เขาอยากฟัง
เนี่ยเนี่ยดู
เออเออ
อยากให้
ที่มันจะเกิดมันก็คุมกำเนิดอีกแล้ว
เออ
ให้เขาได้เออเขาเจ็บมาแล้วเขาได้ฟังหน่อย
อ่า อ่าอ่า
จริงเหรอ
นักดนตรีก็แกะมาแล้ว
แต่นี่มันมันคอนเสิร์ตลูกกรุงแล้วอยากฟังลูกทุ่งจริงเหรอครับ
ขอสักเพลงได้ไหมครับ
ครับ
เห็นไหมครับ
อ่ะถ้างั้นอะไรฮะอะไรฮะ
เขาอยากฟังกันแล้วพวกคุณออกไปไกลเลยครับ เดี๋ยวผมจะเข้าเพลงผมละ
เฮ้ยมันรอบสุดท้ายอะ
รักนะรักนะ
รัก
รักนะรักนะรักนะโอเค
รัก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 นะข้างหลังอะรักนะ
เเอาเนี่ยเอาฝากไปที่กับกันนภัทรครั
พี่กันนภัทรครับ
บ
ก็ ขออนุญาตฝากบทเพลงนะครับในละครเรื่องมนต์รักแม่กลองนะครับเพลงนี้ก็เป็นเพลงที่ ชื่อเดียวกับละครเลยนะครับไปฟังกันนะครับมนต์รักแม่กลองครับ ฝากทุยคนนี้ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ มิตรรักแฟนเพลงทุกท่านด้วยนะครับ ชื่อเจ้าแววเสียงสำเนียงขับร้องดังเพลงมนต์รักแม่กลอง ล่องลอยพริ้วหวานสร้างมา กล่อมสาวงามบ้านอัมพวา มนต์รักแม่กลองแววมาเหมือนสายธาราแม่กลองรำพัน พี่ต้องจากลาขวัญตานุ่มน้องไม่ลืมลาสาวแม่กลองต้องทวนหวนมาสักวัน กลิ่นเนื้อนางไม่จางสัมพันธ์ เราสองลงเรือร่วมกันร้องเพลงชมจันทร์ลุ่มน้ำแม่ กลอง ไม่ลืมน้ำใจไมตรี สาวงามบ้านบางคนที เอื้ออารีเรียกร้องให้ดื่มน้ำตาพร้อมกับยิ้มหวานของนวลละออ ก่อนลาจากสาวแม่ กลองเราร่วมปิดทองงานวัดบ้านแล เจือยแจ้วแววเสียงสำเนียงขับร้องคร่ำครวญลาสาวแม่กลองล่องลอยเมื่อคืนข้างแรม กรุ่นหอมไอทะเลเคล้าแก่ มนรักแม่กลองแสบแสบคิดถึงพวงแก้มนวลสาวแม่ กลอง กราบขอบพระคุณนะครับมาลัยน้ำใจ จากพี่ชาย น้องชายสุดที่รัก ไม่ ลืมน้ำใจไมตรี สาวงามบ้านบางคนที่เอื้ออารีเรียกร้อง ให้ดื่มน้ำตาลพร้อมกับยิ้มหวานของนวลละออ ก็ห่างจากสาวแม่กลองเราร่วมปิดทองงานวัดบ้านแล้ว เจือยแจ้วแววเสียงสำเนียงขับร้องคร่ำครวญลาสาวแม่กลองล่องลอยเมื่อคืนข้างแรม กรุ่นหอมไอทะเลเคล้าแก่ มนรักแม่กลองแสบแสบคิดถึงพวงแก้ม นวลสาว แม่ กลอง ขอบคุณมากครับ ผักน้ำหน้ามีนะครับฝากแฟนๆนะครับมาลัยน้ำใจก็สามารถมอบกันได้ นะครับเพราะว่าพี่เชื้อนั้นไม่สามารถฝากฝังอะไรได้เลยนะครับผม ครับก็ขอฝากละครนะครับมนต์รักแม่กลองนะครับนอกจากเพลงมนต์รักแม่กลองแล้วก็ในเรื่องเนี่ยจะมีเพลงที่ครูสลาคุณวุฒิแต่งให้อีกสองเพลงนะครับ หนึ่งในนั้นคือเพลงที่แม่ประนอมชอบมากคนช้ำที่อัมพวานะครับผม คนใจไร้คู่ไม่ต่างกับปลาทูคอหัก จิ้มกับน้ำจิ้มแม่ประนอมโหเข้าข้อเลยครับ ฝากละครนะครับมนต์รักแม่กลองทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับหนึ่งทุ่มตรงทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับ ฝากซีรีส์ เอ้ยเหมือนเขาบอกว่าให้ผมพอได้แล้ว เฮ้ยมีเสียงกริ่งโรงเรียนแบบนี้มีโต๊ะนักเรียนแบบนี้โชว์ต่อไปนะครับก็เป็นโชว์จากโรงเรียนแน่นอนครับถ้าพร้อมแล้วนะฮะไปพบกับโชว์จากโรงเรียนกดสวิทยา